คำสอนจงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่พวกท่าน ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์ใหม่ ในพระธรรมมัทธิว บทที่ เจ็ด ข้อที่ เจ็ด และมีส่วนที่อธิบาย ถึงข้อที่ สิบเอ็ด มีเนื้อความดังนี้ จงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่พวกท่าน เพราะว่าทุกคนที่ขอก็ได้ และทุกคนที่แสวงหาก็พบ ทุกคนที่เคาะก็จะเปิดให้เขา ในพวกท่านมีใครบ้างที่จะเอาก้อนหินให้ลูกเมื่อเขาขอขนมปัง หรือให้งูเมื่อลูกขอปลา เพราะฉะนั้นถ้าพวกท่านเองผู้เป็นคนบาปยังรู้จักให้ของดีแก่ลูกของตน ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์จะประทานสิ่งดีแก่พวกที่ขอต่อพระองค์ พระเจ้าทรงเปรียบมนุษย์เป็นบุตรของพระองค์ เป็นทายาทแห่งสวรรค์ คำว่าจงขอแล้วจะได้ จึงเป็นการใช้สิทธิของลูกต่อพระบิดาที่ผู้เชื่อทุกคนสามารถทำได้ การขอเป็นท่าทีที่เราได้ถ่อมตัวลง ยอมรับว่าสภาพของเราเป็นเพียงแต่เนื้อหนังที่มีข้อจำกัด เราจึงจำเป็นต้องขอในสิ่งที่เราทำไม่ได้ ทั้งความคิดที่ยังไปไม่ถึง รวมถึงการขอรับสติปัญญาที่สูงขึ้น การขอด้วยฐานะของลูกเป็นวิธีการตามพระสัญญาที่พระเจ้าพระบิดาจัดสรรช่องทางพิเศษเพื่อที่จะประทานพระคุณให้กับเรา การขอนั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก ด้วยการขอเผยให้เห็นถึงความปรารถนาและศรัทธาของเรา จงหาแล้วจะพบเป็นการกระทำการแสดงออกทางความเชื่อกับสิ่งที่เราขอไว้ เป็นการแสวงหาด้วยท่าทีที่ยกระดับมาสู่ความกระตือรือร้น มุ่งมั่นตั้งใจ การแสวงหายังหมายถึงความพยายามทางจิตใจและทางวิญญาณ ไตร่ตรองทดสอบ พยายาม และศึกษา ใช้เวลาด้วยความหวัง ความเชื่อมั่นจริงจัง พระเจ้าจะทรงขยายความเข้าใจของเรา ในขณะเดียวกัน ทรงเตรียมเราให้ได้รับสิ่งต่างๆ เพิ่มขึ้น เมื่อเราแสวงหาพระเจ้าจะทำให้เราได้พบกับสิ่งที่ต้องการในที่สุด จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่พวกท่าน การเคาะคือการกระทำที่ลงมือทำอย่างเปิดเผย ด้วยใจที่มีความมุ่งหวังมีความเชื่อมีศรัทธา มีท่าทีที่ถูกต้อง เมื่อเราทำตามพระองค์อย่างขันแข็ง คือการขอ การหาและการเคาะพระเจ้าทรงเปิดทางให้เรา พระองค์ทรงสัญญาว่าทุกคนที่ขอก็ได้ และทุกคนที่แสวงหาก็พบ ทุกคนที่เคาะก็จะเปิดให้เขา พระองค์ทรงพร้อมแล้วที่จะประทานทุกสิ่งให้ตามที่เราต้องการ เราสามารถทำตามได้ดังนี้ คือ หนึ่ง นั่งลงสงบจิตใจ สอง อธิษฐานด้วยความเชื่อไม่สงสัย สาม ขอด้วยท่าทีถ่อมสุภาพวางใจ สี่ กล่าวจบด้วยคำว่า ทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน จากนั้นให้เราวางใจ รู้จักที่จะรอคอย รับการอำนวยสิ่งต่างๆตามเวลาที่เหมาะสมขอพระองค์ มาถึงคำถามที่หลายคนสงสัย มีบ้างหรือไม่ที่ขอแล้วแต่ไม่ได้ หาแล้วไม่พบ เคาะแล้วแต่ก็เงียบไม่มีเสียงจากสวรรค์ หรือผลลัพธ์ที่ต้องการ คำตอบคือมี และเหตุที่เป็นเช่นนั้น คำตอบปรากฏอยู่ในพระธรรมยากอบบทที่สี่ ข้อที่สอง ถึงข้อสาม กล่าวว่า ท่านทั้งหลายอยากได้แต่ไม่ได้ ท่านก็ฆ่ากัน พวกท่านโลภแต่ไม่ได้ ท่านก็ทะเลาะและทำสงครามกัน ท่านไม่มีเพราะไม่ได้ขอ พวกท่านขอและไม่ได้รับเพราะขอผิด หวังจะเอาไปสนองความปรารถนาชั่วของตนเอง พระคำตอนนี้ได้แสดงให้เห็นเงื่อนไขสองประการคือ หนึ่ง ไม่ได้ขอหรือขอด้วยท่าทีที่ไม่เชื่อจริง สอง ขอผิด หวังเพียงสนองตัณหาของตัวเอง เป็นการขอในเรื่องที่ไม่ดี เรื่องชั่วร้าย เรื่องที่ทำให้เกิดความเสียหาย เดือดร้อนต่อตัวเอง ผู้อื่น สังคม เป็นคำขอที่ขัดจากหลักคำสอนของพระเจ้าแห่งความรักและความดีงามทุกอย่าง ฉะนั้นคำขอเหล่านั้นพระเจ้าจะไม่ทรงสดับฟังหรือประทานให้อย่างแน่นอน หากเราจะขอสิ่งใดจากพระเจ้า เราต้องมั่นใจด้วยว่าสิ่งที่ขอนั้นเป็นความตั้งใจที่ดี มีประโยชน์ไม่ขัดแย้งต่อคำสอนพระเจ้า แต่ดำเนินไปในทิศทางเดียวกันกับพระคุณของพระเจ้าที่ทรงจัดเตรียมไว้ให้เราตามพระสัญญา เข้าใจอย่างนี้แล้ว ขอให้ข้อพระคำพระธรรมมัทธิว ข้อที่เจ็ด บทที่เจ็ด ที่กล่าวว่าจงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่พวกท่าน เป็นถ้อยคำที่จะช่วยให้เราทุกคน ได้รับการทรงนำที่ชัดเจนในการขอ การแสวงหาและการเคาะ เพื่อจะได้รับคำตอบและทุกสิ่งที่รอคอย พร้อมกับสันติสุขนะคะ และนี่คือคำสอนของพระเยซูคริสต์ที่จะช่วยทุกท่านให้ดำเนินชีวิตในความสว่าง และกลับมาพบกับคำสอนของพระเยซูในตอนต่อๆไป ขอพระเจ้าอวยพระพรท่าน สวัสดีค่ะ